ข้อความที่สำคัญวันนี้ก็เป็นการเปิดเผย เตียง Med Bed จาก Kerri Ann Thornton นะคะ ที่เขาทำงานให้กับ Secret Space Program มา แปดสิบ ปี แล้วก็เป็น Hybrid Venusian แล้วก็ อาจจะมาส่งข้อความนะ ว่าเขาทำงานเป็น train นะคะ training เกี่ยวกับ Med Bed ต่างๆเนี่ยให้กับ อี ที มากมาย ก็ข้อความเนี่ยเขาก็ได้มาประมาณเวลาสิบสี่ น.เนี่ยของเวลาที่ซิดนีย์ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย ก็มีข้อความส่งมาว่ามี Med Bed เนี่ยได้รับการปล่อยตัวเนี่ยไปยังระดับ Tier หนึ่งแล้วก็ Tier สองเนี่ยก็คือเป็นการเปิดตัว Med Bed เนี่ยให้กับกลุ่มระดับด้านมนุษยธรรมเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้ว ก็พร้อมกับสมาชิกในครอบครัวที่ที่แบบก็สามารถเชื่อถือได้ด้วยในระดับของ Tier หนึ่งแล้วก็ Tier สอง แล้วก็มันเป็นเทคโนโลยีทางทหารนะที่มันเป็นความลับแล้วก็เชื่อถือได้มากเลยก็คือเราต้องเชื่อมั่นแล้วก็เราก็ทำตัวให้มีคลื่นความถี่สูงมีความสุขนะคะเราก็สามารถที่จะได้ใช้แล้วก็สัมผัสกับเตียง Med Bed ของเทคโนโลยี ไฟ ดี แล้วก็มาที่ระดับที่สามเนี่ยมันก็เป็นผู้ที่เขามีเงินจำนวนมากสำหรับโครงการหรือว่าผู้ถือซิมของโครงการระดับโลกเขาก็ได้รับเชิญด้วย เช่นกันก็คือ ให้รอนะคะฟังว่าเออก็คือจะมีการนัดหมายเมื่อไหร่ แล้วก็ผู้นำเนี่ยระดับ เขาเรียกว่า โฟร์ เอ เนี่ยก็คือว่าเป็นกลุ่มมนุษยธรรมแล้วก็ผู้ถือพันธบัตรสกุลเงินขนาดใหญ่ด้วยก็คือผู้ถือซิมเนี่ยแล้วก็มีระดับชั้นมันก็จะมี tier หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ก็จะได้รับรายละเอียดเนี่ยเกี่ยวกับเวลาแล้วก็วิธีการจอง Med Bed อ่ะเมื่อ โฟร์ บี นะได้รับแจ้งการนัดหมายเนี่ยการไถ่ถอนเงิน อาร์ วี เนี่ย ในขณะที่ โฟร์ บี ก็กำลังจองการนัดหมายการไถ่ถอนเงิน Redemption โฟร์ เอ ก็มีการจองนัดหมาย Med Bed ด้วย ระดับที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เนี่ยก็เป็นลักษณะของผู้นำอ่ะก็คือจะต้องจองการนัดหมายเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่พวกเขาพร้อมก็หมายความว่าพวกเขาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจะต้องมีการคัดแยกอะไร แล้วก็คือให้ระดับที่อยู่ ด้านบนที่เขาดูแลนะคะเรื่องด้านมนุษยธรรมเนี่ยได้ใช้ก่อนแล้วก็ที่รองลงมาเนี่ยก็คือลั่น เขาเรียกว่าเลื่อนระดับลงมาเรื่อยๆแล้วในขณะที่ระดับ โฟร์ บี เนี่ยมันจะเป็นคนสำคัญคนแรกของนักมนุษยธรรมอ่ะที่เขาทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็ตามด้วยนักมนุษยธรรมอ่ะรองลงมาเป็นลำดับชั้นไปแล้วก็มนุษยธรรมอ่ะก็ไม่ใช่วิกฤตคือไม่ได้อยู่บนพื้นฐานการคัดแยกก็คือเป็นการใช้ที่ระดับหนึ่ง สอง สามเรื่อยลงมาเนี่ย แล้วมันนักมนุษยธรรมเนี่ยก็ก็จะมีความสำคัญนะคะ เขาเรียกว่าไล่ระดับลงมา แล้วการใช้ก็จะให้นักมนุษยธรรมที่ลงทะเบียนไว้ ก็จะใช้ กับที่จะจอง Med Bed ก็ใช้ใช้คนที่เขาเป็น critical มีอาการหนักๆก่อน แล้วที่เหลือก็จะเป็น non critical ก็คือไล่ลงมา ไล่ความสำคัญของการเจ็บป่วยลงมาในการที่จะมาใช้เตียง Med Bed จากนั้นนะก็จะมีการแบบคัดแยก แล้วก็จะเลื่อนไปให้คนอื่นๆด้วย แล้วก็สำหรับคนที่เขาไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินทุนหรือว่าเป็น fund เนี่ยก็คือนักก็คือจะถูกแบบแยกออกมา แล้วก็ก็คือมีการไล่ระดับลงไปอ่ะ แล้วก็ใน เรื่องนี้ใช่ไหมการเปิดเผยของ Med Bed เนี่ยก็สำหรับผู้ที่เขาได้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการก็ให้เราอ่ะพยายามมองโลกในแง่ดีเป็น positive อ่ะเพราะว่า Med Bed เนี่ยกำลังมาแล้ว แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวเนี่ยไปที่ชั้นบนเพื่อให้ทดลองใช้ก่อน แล้วก็คือไประดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ บี ก็จะได้รับรายละเอียดการจองของพวกเขาอ่ะมันก็จะมีการจองการนัดหมายของพวกเขา แล้วผู้ที่ได้รับเงินทุนด้านมนุษยธรรมอ่ะเขาก็จะได้รับหมายเลขเป็นหนังสือเล่มเล็กของพวกเขาอ่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งที่พวกเขานำกลับมาที่บ้าน แล้วก็จะเป็นเรื่องของการนัดหมายการไถ่ถอน redemption value ของเงิน ดังนั้นพวกเขาก็จะได้รับมันในเอกสารของพวกเขา แล้วก็เขาก็จะได้รับเอกสารมากมายเลย แล้วก็หนึ่งในเอกสารเหล่านั้นมันจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการจองการนัดหมายเตียงแพทย์ด้วย แล้วผู้ที่เขาไม่ได้รับเงินทุนน่ะหรือว่า redemption value เนี่ยด้านมนุษยธรรมเนี่ยเขาก็อาจจะได้รับโทรศัพท์ดักดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดหากคุณไปที่แบบศูนย์แลกเปลี่ยนเงินหรือศูนย์รับเงินเนี่ย แล้วคุณไม่ได้รับเงินทางด้านมนุษยธรรมนะคุณอาจจะได้รับโทรศัพท์ภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นแล้วแล้วก็คุณก็จะได้รับหมายเลขโทรศัพท์ในการจอง แล้วก็คุณก็สามารถที่จะ มีลักษณะได้รับการแชร์เงินด้วย คือตอนนี้สำหรับผู้ที่แบบเขาไม่ได้ไปเรื่องการนัดหมายการไถ่ถอน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในระดับ Tier one ถึงสี่เนี่ยก็คือมันก็จะยังไม่ได้มีการนัดหมายการไถ่ถอนเรื่องเงินด้วย มันก็จะมีเป็นหัวหน้ากลุ่มอะที่เขาจะให้รายละเอียดแก่คุณก็เป็นก็จะรอเขาเรียกว่า notification อะรอการนัดหมาย ก็มีการแจ้งเตือนการ เรื่องคะแนนเรื่องเงินต่างๆเนี่ยแล้วก็เมื่อคุณได้รับเงินน่ะก็คือแบบมันจะมีการไถ่ถอน อาร์ วี ก่อนเสร็จแล้ว Medbed ก็จะแบบ สามารถออกมาที่จะเป็น Public เนี่ยก็คือจะมีไล่ขั้นตอนออกไป ก็คือเมื่อผู้นำของคุณใช่ป่ะเขาได้รายละเอียดอะเพื่อจองการนัดหมายเนี่ยหากคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มหรือไม่ได้รับการไถ่ถอนเนี่ยคุณก็จะรอที่เขาจะประกาศเป็นสาธารณะแล้วคุณค่อยไปจองก็จะมีหมายเลข ของแต่ละประเทศเนี่ยออกมาให้คุณได้จองอีเมลอะไรไม่มีเลยนะคะอันนั้นเป็นของปลอมถ้าใครเรียกกับเงินหรือว่ามาจากอีเมลจะไม่มีเลย แล้วก็มันจะมีไฟล์ของ เอฟ เอ แล้วก็ เจ เอฟ เค มันจะถูกเผยแพร่ก็คาดว่าจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการจองการนัดหมายของคุณด้วย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบได้รับการบอกมาเนี่ยฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยหากแบบผิดพลาดสิ่งใดเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นพวกเขาว่าจะมีการตัดสินนะก็คือมันจะไม่มีการเผยแพร่ออกมา ถ้าเกิดมันมีผู้ผู้คนมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะแบบอ่ามันจะไม่ปลอดภัยเนี่ยในเรื่องของการไถ่ถอนเงินเนี่ยเขาอาจจะแบบเรียกเป็นรายบุคคลไป มันก็จะมีการเปิดเผยต่อสาธารณะเกิดขึ้นก็คือแบบจะไล่ลงมานะคะ ก็คือไม่ว่าจะด้วยวิธีใดอ่ะคือมันเริ่มต้นแล้ว คือมันกำลังผ่านจากระดับบน แล้วก็ทันทีที่มีการแจ้งเตือนการนัดหมายอ่ะแล้วก็เมื่อคุณมีสิทธิ์นะคุณก็สามารถที่จะจองการนัดหมายในสิทธิ์ของคุณ ไปในการนัดหมายการแลกเงินของคุณ การแบบ redemption เงินของคุณ แล้วก็หากคุณได้รับเงินทุนด้านมนุษยธรรมอ่ะคุณก็จะได้รับก่อนอ่ะที่จะแบบที่จะเดินออกจากรายละเอียดต่างๆนะการไถ่ถอนในเรื่องการเงิน แล้วต่อมาคุณก็จะมีการนัดหมายในเรื่อง Med Bed ของคุณ ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับเงินด้านมนุษยธรรมนะคุณก็ต้องรอรอการจองไปจองที่จะการจะใช้เตียง Med Bed เนี่ย ก็คือว่าลักษณะคำเชิญที่จะให้ใช้ Med Bed เนี่ยก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากการนัดหมายของคุณน่ะแล้วก็ในเรื่องการนัดหมายการไถ่ถอนเงินของคุณ ก็คือว่าดังนั้นก็คือว่า Med Bed น่ะก็กำลังเคลื่อนไหวไปทั่วโลกตอนนี้ ก็คือแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกเป็นที่สาธารณะนะคะ ก็คือแบบต้องรออีกประมาณน่าจะหกอาทิตย์นะคะ เมื่อแบบมี humanitarian เนี่ยเขาใช้กันก่อนแล้ว แล้วก็จะเปิดเป็นสาธารณะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาก็แบบไม่เชื่อว่ามันมีจริง เป็นการโกหกหลอกลวงอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลาที่จะมาเปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วก็ ในขณะนี้ Kerri Ann เขาก็เชื่อว่าระดับบนน่ะที่เป็นพวกผู้รู้บางคนเขาก็อาจจะว่าเออมันจะเกิดขึ้นที่อเมริกาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว คือเขาก็ คงกังวลว่าเอ้ยเราจะต้องเดินทางไปที่อเมริกาหรือเปล่า ก็สำหรับคนที่แบบออยู่ที่ประเทศอเมริกาเขาก็อาจจะเดินทางกลับ ไปที่ประเทศของเขาก็ได้ มันก็จะมีรูปแบบการขนส่งต่างๆ ที่แบบมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ เขาก็บอกว่า Med Bed เนี่ยก็คือมันจะอยู่ในที่แบบลับอ่ะก็คือมันจะอาจจะอยู่ใน ใต้ดินก็ได้ มันจะมีความปลอดภัยมากๆเลย เพราะว่าเราก็ป้องกันพวก elite เนาะพวก deep state เนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ไหนที่ สักแห่งหนึ่งอ่ะที่แบบมีความปลอดภัยแล้วก็คนไม่ค่อยรู้เยอะเนี่ย แล้วก็คือลักษณะงานเนี่ยเขาแบบมีการรวมตัวกันมาประมาณสองปีแล้ว แบบแล้วก็คือ มีการระบุวางแผนว่าจะไปใช้ตรงที่ไหนแล้วก็ผู้คนน่ะคือจำนวนมากก็คือจะเขาจะไม่ได้รู้จุดนั้นน่ะก็คือมันต้องการความปลอดภัยอยู่อยู่ดีเดียว ก็ยังต้องการความปลอดภัยอยู่มันก็จะเป็นข่าวดีนี่แหละ แล้วก็เป็นวันที่แบบคุณก็สามารถที่จะแบบละทิ้งเรื่องความกังวลของคุณได้แล้วก็เหมือนทำว่าทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วแล้วคุณก็ต้องยิ้มออกมาอย่างมีความสุขคือมันกำลังมาคือไม่ว่าว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็คือมันก็เริ่มมาแล้ว แล้วมาดูลักษณะของ เงินต่างๆอ่ะที่มัน tier หนึ่ง สอง สาม สี่คืออะไรเป็นการอธิบายคร่าวๆ ก็คือว่าเป็นการจ่ายเงินบน แพลตฟอร์มก็มีระดับออกมาก็คือการจ่ายเงินเนี่ยสำหรับกลุ่มที่เขาเกี่ยวข้องกับ อาร์ วี ก็อย่างเช่นบัญชีดูไบเนี่ยเขาก็จะให้เงินทุน อาร์ วี อ่ะก็คือดูไบหนึ่งกองทุนก็จะมี tier หนึ่ง สองแล้วก็มี อาร์ วี แล้วก็ดูไบสองกองทุนก็จะมี tier สาม สี่ของ อาร์ วี ในขณะที่ดูไบสามกองทุนบัญชีแล้วก็จะมีการเกี่ยวกับเกสลาเนสลา ลักษณะการจ่ายเงินก็จะมีพันธบัตรสกุลเงินแล้วก็จะทำตามลำดับต่างๆก็คือมีห้าระดับที่จะแลกเปลี่ยนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้า แล้วก็การปล่อยสภาพคล่องก็จะดำเนินการตามลำดับอ่ะก็คือจะมีลักษณะที่เป็น leader ก็มีอาจจะเป็นเรียกว่า German Bond Yellow Dragon Bond ที่แบบเลือกจะต้องจ่ายอย่างไร แล้วก็ที่ดูไบหนึ่งใช่ไหมมันก็จะปล่อยออกมาเพื่อสภาพคล่องก็จะไปกระตุ้นที่ดูไบสอง สาม แล้วก็ เอฟ แอนด์ พี ก็ถูกปล่อยไปยังผู้รับ แล้วก็จะมีพันธพันธบัตรขึ้นมาแล้วก็มีระดับ หนึ่งถึง สี่ บี ก็จะได้รับแจ้งด้วย ก็คือลักษณะเนี่ยมันเป็นลักษณะชาติอธิปไตยระดับหนึ่งก็คือระดับหนึ่งก็คือของรัฐบาลอาจจะเป็นราชวงศ์จีนผู้ถือพันธบัตรผู้จ่ายเงินแล้วก็กลุ่มคริสตจักรแล้วก็จะมี ซี เอ็ม เค เอ็กซ์ เอฟ แอนด์ พี แล้วก็การตั้งถิ่นฐานที่ตัดสินน่ะ ลักษณะต่างๆเป็นกลุ่มต่างๆที่อยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ มาที่ระดับสองอาจจะเป็นราชวงศ์ระดับสองผู้อาวุโสอาจจะเป็นนายพลทหารชนชั้นสูงทางการเมืองก็เป็นประเทศที่เขามีแพลตฟอร์มสกุลเงินและพวกบริษัทต่างๆแล้วพวก tier สามเนี่ยก็อาจจะเป็นพวก admin group อเมริกันอินเดียน ซี เอ็ม เค เอ็กซ์ อาจจะเป็นกลุ่มคริสตจักรขนาดใหญ่แล้วก็เป็นลักษณะที่ เขาเรียกว่าเป็นยุคสุดท้ายอ่ะเขาเรียกว่ากลุ่มเพนเตคอสตัลก็คืออยู่ไปภายใต้ เอ็น ดี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วระดับสามเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าดูไบสอง Trust Money ทั้งหมดแล้วก็อาจจะเป็นนายพลประชาชนตอนนี้ก็ระดับสามก็รวมถึงกลุ่มที่มีโครงการอ่ะรวมถึงพวกพลเรือเอกอะไรประมาณนี้ แล้วพลเรือเอกเขาก็ถูกส่งไปยังด้านหลังของแถวแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นระดับเขาเรียกว่า โฟร์ เอ จริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงแบบเป็นลักษณะของระดับสามแล้วก็กลุ่ม พลเรือเอกก็ประกอบด้วยสามส่วนมันจะดูโดดเด่นที่สุดก็จะมี Tier สี่ Core แล้วก็กลุ่ม วี ไอ พี อีกหนึ่งร้อยสามสิบกลุ่ม มาดูที่ Tier โฟร์ บี อ่ะเขาก็ลักษณะว่าเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอินเทอร์เน็ตคือเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดน่ะก็จะประกอบด้วยประชาชนทั่วไปที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับข้อมูลผู้ที่ซื้อสกุลเงินแล้วก็พันธบัตรแล้วก็ติดตามการ reset เนี่ยโดยข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตก็คือลักษณะที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ แล้วระดับที่ห้านี้ก็คือว่าประชาชนทั่วไปอ่ะที่เขาไม่เคยให้ความสนใจกับพวก Intel ต่างๆนี้ แล้วก็คืออย่างเป็นทางการเนี่ยสำหรับระดับ โฟร์ บี เนี่ยก็คือมันยังไม่มีการเผยแพร่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาเนี่ยเนื่องจาก Tier หนึ่งถึง สี่ บี เนี่ยทั้งหมดจะได้รับการรับทุนสนับสนุนแล้วก็รอการเปิดตัวครั้งสุดท้ายอ่ะเพื่อเข้าถึงระดับของเรา มันก็คือกระบวนการมันแบบมันบางครั้งก็รู้สึกน่าเบื่อแล้วมันใช้เวลานานอ่ะแล้วก็มีการทำการปรับเปลี่ยนตามความจำเป็นระหว่างทางเพื่อความถูกต้องแล้วก็ความปลอดภัยของทุกคนที่เกี่ยวข้อง มันก็เป็นการดำเนินงานที่เงียบแล้วก็รอบคอบมากแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีข้อมูลด้วยเหตุผลที่ชัดเจนการให้ความสนใจกับระดับที่อยู่ข้างหน้าเรามันก็จะช่วยให้เราเข้าใจดีขึ้นว่าเราอยู่ที่ไหนมีความสัมพันธ์กับการไปถึงระดับ โฟร์ บี แต่มันก็กำลังคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เมื่อมันมาถึงเราเนี่ยก็คือไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรเลยคือเตียง Med Bed เนี่ยกำลังมาแล้วแล้วก็ให้เราอะเชื่อมั่นไว้ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Kerri Ann นะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ อยู่ยังมีความสุขนะคะเอ่อเดี๋ยวก็ได้มาใช้เตียงมีสุขภาพดีกันสิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ